มองสบตาลูกค้ายังไงให้ดูเป็นธรรมชาติที่สุด เพื่อนๆมีปัญหาไหมคะว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่กล้าสบตาลูกค้า เราไม่กล้ายิ้มไปด้วยคุยไปด้วยแล้วมองสบตาลูกค้าไปด้วย อาจจะด้วยความที่เรารู้สึกยังไม่ค่อยมั่นใจนะคะ เป็นคนขี้อายหรือว่าด้วยเหตุผลต่างๆนานา วันนี้ค่ะแอนมีเทคนิคการมองสบตาลูกค้าเพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติที่สุดนะคะ ก็คือเรากำหนดจุดบนใบหน้าของลูกค้าไว้ 3 จุดก็คือจุดบนตาตรงนี้นะคะ ตรงคิ้วจุดที่ 1 จุดที่ 2 และจุดที่ 3 อยู่ตรงคางนะคะ หรือว่าปากก็คือมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมคว่ำแบบนี้ แล้วเวลาที่เราคุยกับลูกค้าค่ะ ให้เรามองแต่ละจุดสักประมาณ 5 วินาที มองจุดนี้แล้วก็ย้ายไปมองจุดนี้ แล้วก็ย้ายไปมองจุดตรงนี้นะคะ เพื่อให้การสบตาของเราเนี่ยมันดูไม่เป็นการจ้องตาลูกค้าและดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะคะ